ลุย อยู่ Walking Street นะครับวันนี้เรากำลังจะมาเดินย่อยแล้วเดี๋ยวไปแดกต่อเอ้าถนัดแดกลุย
ลุย
ลุยไป
สวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ วันนี้ ผมก็มาอยู่กับพี่หม่อมเสกนะครับ มาตอนนี้เราอยู่ที่ Walking Street นะครับ
Walking Street พัทยาพัทยา
พัทยานะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปลุยกันวันนี้
ลุยวันนี้มาเดินย่อยเดี๋ยวไปแดกกัน
กับ เดี๋ยวไปแดกกันเรามากับครอบครัวถนัดแดกนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไปเลยครับไปติดตามกันได้ ดูบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันบรรยากาศโอ้โห สุดยอดจริงๆ คนเยอะมากขอบอกนะครับทีนี้ Walking Street นะครับ ใครพี่
พี่แจ็คกำลัง เดินมาอยู่เดินมาอยู่ กำลังเจอ
ไปเรื่อยครับ
นักเรียนกลาง
โอ้เพียบเพียบขอบอก โอ้โห ทั้งร้านอาหารทั้ง แบบ ดูกันสารพัดโอ้โหมีโชว์ด้วยมีโชว์ด้วย มีโชว์ด้วยมีโชว์ด้วยโอ้โห เป็นไง โอ้โห
อะไรเหรอ อะไรเหรอพี่
มาโชว์คออะไรพี่มันโชว์คออะไรกัน
คนนี้
โอ้โห
จากปากหมุดนะนี่
นะครับ อันนี้เหรอ โอ้โหเรียกแขกกันหน้าดูเลยโอ้โหมันโชว์กัน แรมแรมแรมเขาบอกแรมเลย ข้างบนนะไม่ใช่ตุ๊กตานะคนนั่นน่ะข้างบนเนี่ย โอ้โห น่าดูครับน่าดู เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปลุยกันต่อกับจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับไปดูกันเรื่อยๆ เดินกับเอนะเดินกับเอนะเดี๋ยวมาถ่าย ไป ไหนใครจะไปหารัสเซีย ฮะใครจะไปหารัสเซีย ไปหารัสเซียเหรอ
พี่จูเปิดเลย จูนำไปด้วยจูนำไปด้วย
นำอะไรนะโอ้โห
ไม่ต้องรัสเซียก็ได้ครับคนไทยก็เอาอยู่ครับ
นี่ดูข้างในดูข้างหลังผมนี่โอ้โหเต็มเต็ม
ได้พี่ช้างปักหมุดก็ไม่ยอมปัก อ่ะเอางั้นเลยเหรอ ปักหมุดรอเขากลับมา
ดู
ถ้าจูอยู่ผมอยู่
ดูนะครับเพียบเพียบเพียบอะไร
ว่าไงพี่จู ถ้าจูอยู่กูอยู่
โอ้
ถ่ายเรื่องใจพี่
ตลอดทางนะครับ ก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรอะคนเชียร์ก็จะเชียร์เราแบบว่า ให้เข้าอันนู้นให้เข้าไปดูอันนู้นอันนี้นะครับ ตลอดเลยสองข้างทางนะครับ ตอนนี้จุ๊จุ๊ออนทัวร์อยู่ที่ Walking Street นะครับโอ้โห ยอดสุดยอดมาก ข้างในนี่คนเยอะมาก หลากหลายนะครับดูเอานะครับอันไหนดีดูไปอันไหนไม่ดีไม่ต้องจำนะครับ โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง แหลมนี่ ดูไปดูไปดูบรรยากาศไปนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ดู ข้างบนโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายบั้นท้ายโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายบั้นท้ายโอ้โหเป็นไงแหม นะครับ เลยนะครับโอ้โห ยอดมาก ไง ยอดเลยนะครับยอดเลย โอ้โห แน่นอนจริงแน่นอนจริง ไงข้างหลังผมเนี่ยโอ้โหแน่นอนแน่นอน แน่นอนเลยไง ใครจะขึ้นไปต่อยมวยไหมเราส่งทีมเราขึ้นไปสักคนไหม <laughs> มีเวทีมวย มีใครอยากขึ้นไปไหมมีใครอยากขึ้นไปไหม แหลมแหลมทั้งนั้นแหลมแหลมทั้งนั้น ดูมาเล่นเกมกันนะครับ
Người nhà mình nó phải có tiền là chết rồi. Đấy. Ôi biến mẹ rồi.
เป็นไงบ้างครับกับ Walking Street เราได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผมเดินจนเหนื่อยเลย โอเคแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจุ๊จุ๊ ออนทัวร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ